เออ
อยู่ชั้นสาม
ชั้นห้าค่ะ
เออถ้าจะพี่ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่เอาเขาไม่เอากระโดด อะไรตัวอะไร อิซาเบล
นี่เออเออโหดูมันฟันฟันควยใหญ่เลย
มันกระโดดฟันเลยเหรอ
ตบไปเลยสิคะตาบอดเถอะ
หน้าเทาเหรอ
อุ้ยติมไอทิปติมใช้ลิปเปลือง เยี่ยมาไล่ฉันไม่ได้กี้ โอเคหลุดละ สกี้เบลนะเบลสกินไอเนี่ย น้ำแข็งอะ
มือมันขึ้นมาชั้นสามแล้ว
ใครจุดอยู่วะเนี่ย
ฉันจุดชั้นสาม
เจ๊ อ๋อจิกกี้เล่นนิพาโอ้โห
ใช่นิพากระโปรงแดง
นิพากีแดง
บ้า
นิพา ทำไมน้ำชอบมาอยู่จุดนี้วะเนี่ยกูงงมาก ตาม ไม่ตามโอเคนะเมื่อวัน
อืม
ติมโดนฟันแล้วค่ะจิกกี้จิกกี้ต้องปกป้อง
อุ๊ยติมเป็นห่วงติมอ่ะแต่ฉันก็จะสวดต่อ
จิกกี้มันฟันควยอยู่เออมึงสู้กับเพื่อนกูเลยไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อ มึงยุ่งกับเพื่อนกูเหรอ ออกมา
เอา ติมตุยแล้วอ่ะ
ตัดเลยสิคะ
อุ๊ยอีดอกฮาโลวีน ไล่นิพา
น้องสวดอยู่นะ
เป็นอะไร งง
โทษนะ
ยามยา
ใครก็ได้มาเอาวิญญาณติมไปที
น้องจะเอาไปเรื่องของน้องเขาสวยก็ตาม
จากูจากูจาก
ว้าว
ฮะวา
มันเปลี่ยนแล้วมาเอาฉันแล้วอีต้าอีดอกผีมา
เออปังโป อีตูเขาอัดคลิปอยู่ค่ะหนู
อ๋อเหรอ
เออ
ลาลาลา ก็ลองไปเลยสิคะ
กูสาดมั่วทุกทิศเลยเนี่ย สวดไปเลยสิ
ปะหน่อย ปะหน่อย
สวดว้าย
<laughs> ทำไมเล่นยากจังอ่ะผีเขาเก่งจังเลยวะ
เด็ก เยี่ยนี่โดนไปเลยแฟด
แค่ได้
ข้างบนจะเก้าสิบเก้าแล้วนะ
ซิกี้มันฟัง
เฝ้าพิธีอะเขากลัวพิธีบนเสร็จไง โอเค ไว้พี่อยู่ข้างล่าง
จิกกี้หาเนี่ย
โอ้ยมีที่ให้จุกที่อื่นไหม ซ้ำติมนะ ใครมีตะปูบ้างวะ
ไม่มี
ติมตายแน่เลยสงสารติมอ่ะ
อย่าทำนะคะเจ๊กี้เอานิพาไปซับเนอะ
อ่า
ฉันไม่อยากให้เพื่อนในทีมตายสักคนเลยอ่ะ
อืมมันดูน่ากลัว
มันดูแบบว่าเหมือนเขาตัดตัดตัดคนออกไปหนึ่งคนเลยอ่ะ
นะคะก็ปักไปเลยสิคะอีมุมนี้เฮี้ยมากผีไม่เข้ามาฟันเนี่ย
ช่วยได้
มาเอาฉัน ขึ้นไปชั้นสาม
สวดล่างอยู่นะจิกกี้จะต้องใส่
ว้าย ฉันแค่มาย่อใส่นิดเดียวเองนะ
อย่าไปย่อเลย
อืม
กี้กูเอาแล้วย่อใส่เขา
อ่ะ
น้องบอกว่าอย่าไปย่อใส่เขาแบบนี้
มันลายอ่ะ อีอีเบลอ่ะ
ว้าย
อีพอลล่าขายแก
อืม เออ กดโดสิกูกดสิแย่เออไม่โดนหรอก ว้าย ว้าย เออ กูเอา
ลาลา
เจ๊งงมากทำไมโดนวะ
มันไม่แฟร์
ลา
เมื่อกี้กูแฝดแบบขั้นเทพเลยนะแฝดแบบสตาร์
มันมาซ้ำฉันแล้ว อียูริฆ่าฉันแล้ว
เจ๊กี้ต้องต่อสักตาแล้วแหละนะตานี้ไม่สวย
อียูริอีดูโอดอกทอง
จัว
ลา
จัวแล้วหนึ่งจัวจัว โอ้ยเรา แก่จริง จะมากัดมาคุยอย่างนี้ เจ๊กี้เอายาไหม
อยากเอาอยู่แต่ผีไล่อะดิ
กี้ก็บอกเดี๋ยวขอฉีดยาไปนึงสัตว์
อ้า
เจ๊กี้ตายอ่ะเหรอเจ๊กี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตายตาย เจ๊กี้
อ้า
เออ โดดลงมาเจ๊กี้โดดลงมาแล้ว
อืม อย่ามาทำฉัน ฉันขอร้องละเบล ฉันไม่เคยทำอะไรให้เธอเลย
เอา แหมไปย่อใส่เย็ดเย็ดเย็ดเขาเขาก็ไล่ไปเจ๊กี้
ย่อใส่ไม่ได้หมายให้ว่ามาเย็ดฉันนะ
โอ้ย เขาทำกับฉันแบบไร้อารยธรรม
อย่างไรอารยธรรม
หมาฉันมีน้ำมนต์เตรียมหน้าเทาได้เลย
ยาม
ล่าสุดนะคะอีคนมั่นตายหาหนึ่ง
โอเคฉันมี
จิกกี้เรา
เดี๋ยวฉันไปสวดล่าง
จิกกี้นี่เขาเขาเนี่ยมันบอกโนแล้วว่าไม่ได้
นี่เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง เขาขึ้นไปชั้นสองแล้วนะ
โยนของแล้วไป
พี่ตาซื้อเมจิกวิงส์มาแล้ว
ไม่ทีวี
ว้ายมาเอาฉัน
คืออะไรปีกเหรอ
แม่บ้าน
ขึ้นชั้นสาม
เอ๋
มีแม่บ้านไหม
กูวิ่งไม่คิดชีวิตเลยอีดอกนะจุดจุดนี้
เอฟเอฟแจ็คกี้เอฟเอฟหีเอฟหี เออนี่ไงนี่ไง ว้ายแจ็คกี้ไปแล้วแจ็คกี้
โอ้ยมาไล่ฉันอีกแล้ว
ยั ยันแต่หีไหมแจ็คกี้ แจ็คกี้ออกมาออกมาออกมา เออ เคปังโต
โดนไหมน่ะ
โดนโดนหน้าหน้าหีเลย แจ็คกี้เฟดแจ็คกี้ ว้ายใครอะวะ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นผีไม่เห็น
แจ็คกี้
ว้ายเขาเป็นอะไรกับฉันวะเนี่ย
น้องเล่นลิฟต์ได้มาออกมาออกมาอย่าอย่าไปไปเออโอเคสวยแจ็คกี้รอรอลงลิฟต์อีแจ็คกี้มาแจ็คกี้เร็ว
ไม่ไม่ลงฉันจะขึ้นชั้นสาม
เร็ว เร็วเร็ว แจ็คกี้มาแล้ว
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นฉัน
แจ็คกี้หลบไปไหน แจ็คกี้มีน้ำท่อม
ไม่เป็นไรพี่รอดแล้ว
กี้อยู่ไหนอะ
ชั้นสาม
แจ็คกี้ลองเขาเฟดเข้าไปนั้น ชั้นสองลงลิฟต์ได้นะแจ็คกี้เล่นได้เลย ยังยัง
ล่าสุดผีอยู่ไหน รับโทรศัพท์แล้วไม่เห็นผี
ไม่ไม่ไล่ยูริคนนั้นนะแจ็คกี้ระวัง
อุ้ยว้ายว้ายว้ายอีดอกทอง อีเหี้ยเอ้ย
แจ็คกี้ เรา
ลาก่อนทุกคนฝากลูกเมียฉันด้วยอ้าไม่ตายอีดอกกูไม่ตาย
ที่น้ำ น้ำมอนไปไปรีบไปรีบเร็วเร็วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย ไปรีบลงเลยเดี๋ยวมันอายเดี๋ยวมันอายแจ็คกี้เร็วเร็วเดี๋ยวมันอาย โอเคเฟดลงไป
อุ้ยอ้า กูหมดหนทางแล้วอีดอกเป็นโรคเปล่าวะ พวกแกทำเต็มที่แล้วฉันก็ เต็มที่แล้ว
นี่นะคะ
ฉันเอา perk ดีมามากเลยนะ ตาเหยี่ยวกับสมาธิค่ะ แต่วิ่งทั้ง map
จบอย่างให้จบอย่าง
ยังยัง
โอ้ย อืม
อีตูสั่นลงทุนไปซื้อว้า
ตาจูกอีกนิดนึงให้เพื่อนได้สวดหน่อย
ประตูนี้แหละประตูนรก ป่าเต่าเตยเนอ
โอ๊ย
ดอกโลไปหนึ่ง เดี๋ยวกูจะถ่ายไฟเจกี้นะอีดอกมึงเจอถ่ายไฟเจกี้แน่
<laughs>
เอออะไรวะ
เออ
อะไรของมึงเนี่ยอีสัตว์ นี่ไงอีดอกไข่โง่ไปด้วยอีสัตว์ไปแล้ว
ตาวิ่งข้างล่างลงจุดข้างล่างได้เลยนะ จุดเลย เดี๋ยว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 เพิ่ง ต้องตรงนั้นยังไม่เสร็จว่ะตรงกลาง ต้องขึ้นกลาง ไปจุดเลยก็ได้ต้า อยู่ที่คนหนึ่งจะตุยแล้ว ไปไปสวดเพื่อนจุกอยู่เดี๋ยวไม่ทัน นั่นตายจนได้ ฆาตกร
โอเคน้องตู้ได้ยาวๆไอเนี่ย
ตาจูเก่งอยู่แล้ว
ไม่ ยัง
น้ำยาฉันวางไว้
นี่ไม่ใช่น้ำอีกเหรอ
อืมจะกำลังจะแดกอีดอกปาดคอฉันเลย
ปาดคอนะ
<laughs> ก็มันจริงอ่ะย่าเนี่ยมันฉันกำลังจะแดกปาดคอบัตรลาดขึ้นเฮี้ยมาก อ่ะ ทำไมร้องแบบนั้นอ่ะ อ่า
อาไปที่เขาจะอาได้ไง
อ๋อเออ
น้องว่ายาวๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวหลอกโลกมันก่อน ป่าเต่าเตยเนึ่ง
รับโทรศัพท์ เห็นเงาเหรอ เห็นเงาที่พื้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่ตายสวดเสร็จแล้ว เดี๋ยว
สวยจริง เดี๋ยวนะมันมาพอนะกูหลบตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีที่สุด หลังเตียงไปเลยสิคะ
ขึ้นเตียงเลยค่ะ
เป็นเด็กเย็ดหน่อย
<laughs>
ขาเต่าเตยเด้อค่ะว้าย กระดิ่งฉันตาย ยังไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่ไหว อุ้ยเอามึงใช้แล้วเหรอ
ดีเลย์มากเลยอ่ะ ความดีเลย์ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมา วิ่งขึ้นมาแล้วขึ้นห้อง
ประตูมาแล้ว
หน้าตายนะทุกคน
น้ำวิ่งอึ๊บ อ้าแทง เออว่าแล้วโดน
ว้ายอุ้ย ไกลมากเลยอ่ะ
อืม
มันไกลจังวะคัตเตอร์เมื่อกี้
พี่ดูดูแล้วว่าต้องโดนระยะมัน